เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิว ULTRA นะครับผมมาแล้วฮะการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่สองนะครับเปิดวันที่ สาม เดือนตุลาคมนี้ต้นเดือนนะครับพร้อมด้วยกิจกรรมไลค์แชร์แจกเพชรฟ้าจำนวน ห้า ล้านนะครับผมต้องแชร์ลงกลุ่มนะฮะจำนวนร้อยคนแรกเท่านั้นเซิร์ฟนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่แปลกนะฮะของจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวนะครับมีผลไม้นะครับผมยี่สิบลูกหนึ่งลูกห้าร้อย status ทุกสีโดยรูปแบบผลไม้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับดีไซน์ในเซิร์ฟมิว ULTRA นะครับผมเพชรเด้งยูโรไลเซิร์ฟนี้นะฮะหนึ่งนาทีได้รับ สองหมื่น กงล้อหมุนมีอะไรนะฮะเป็นเซิร์ฟแรกที่ผมเข้ามาแล้วก็รีวิวกงล้อหมุนเลยกงล้อหมุนเซิร์ฟนี้สุ่มได้รับเป็นนะทุกคนดูชุดใหม่นะครับแล้วก็มีสัตว์ขี่เป็นของอัปเกรดตัวอย่างอื่นแล้วก็ปีกแฟชั่นแล้วก็รอยเท้านั่นเองนะครับของจะแจกฟรีครั้งแรกนะฮะมีอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้นสิบสอง off สองเปอร์เซ็นต์ จำนวน เจ็ดถึงแปด off ได้นะครับตัวนี้จะแจกฟรีนะฮะมีเหรียญข้าม quest ให้เราด้วยเซิร์ฟนี้นะเพชรเด้ง สองหมื่น เหรียญข้าม quest แจกมาฟรีอุปกรณ์ขั้นสิบสองอุปกรณ์สัตว์ขี่นะแล้วก็อุปกรณ์ติดตัวในระดับขั้นสิบสี่นะครับทุกคนตัวนี้ก็ off สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดถึงแปด off ได้นะฮะเซิร์ฟนี้พิจารณาตัวเองว่าอยู่ในประเภทเซิร์ฟอะไรนะครับทุกคนแต่ผมว่ามันอยู่ในเซิร์ฟแนวแบบกึ่งๆนะแจกหนักนะครับเนี่ยฮะมีทั้งอุปกรณ์แล้วก็อุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับขั้นสิบสี่กับสิบสองนะแต่อย่างอื่นไม่แจกหรือ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อนี่ไงของแจกอย่างอื่นมีนะฮะในเทศกาล login ทุกวันเว้ยทุกคน login ทุกวันเนี่ยจะได้รับเป็นของประมาณนี้เลยของแฟชั่นนี่ฮะ นี่ของแฟชั่นเป็นปีกใหม่ด้วยนะครับเขาจะแจกมาให้ฟรีนะครับแต่ ของแจกอย่างอื่นไม่ได้แจกเพิ่มเติมมานะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้ปีกติดตัวเหรอ โอ้โหยังเปรี้ยวยังเปรี้ยวนะครับปีกแฟชั่นตัวอัปเกรดใหม่เขาก็จัดแจกมาให้ในเซิร์ฟมิว ULTRA นะครับนี่เป็นไง หล่อเท่กันเลยทีเดียวอุ้ยแต่ปีกตัวนี้สวยอ่ะใส่เลยละกันนะครับนี่เป็นพวกปีกพวกนี้นะครับจะแจกมาฟรีแสดงว่าของแจกอื่นเนี่ยเขาไม่ได้แจกแบบกระจายนะเขาแจกเป็นของหลักๆเนี่ยพวกเนี้ยของสำคัญสำคัญในการอัปเกรดตัวละครนะครับอ๋อ จัดไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกมีอะไรแจกให้เราบ้างนะครับอ๋อนี่ไงมีเพิ่มเติมนะครับรับฟรีครั้งแรกเฮ้ย มุกข้ามประสบการณ์แจกมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าฮัลโหลไม่ต้องคงไม่ต้อง quest กันแล้วนะทุกคน โอ้โห มูค่าประสบการณ์แจกมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แสดงว่าผมน่าจะเกิดได้คลาสสูงสุดหรือเปล่า เกิดได้คลาส สิบสาม ตอนนี้ทองผมไม่พอนะฮะ โอ้โห เป็นเต่าหลากสีนะครับ ฟอนต์สีน้ำเงินด้วยนะครับ ออฟ สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มีคุณสมบัติพื้นฐานเนี่ยใส่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียธรรมดา สิบเปอร์เซ็นต์ มีค่า เอส พี สามสิบสี่จุดศูนย์ นะฮะ สี่ตัวนะครับ เป็นเซตเต่าหลากสีนะครับ จะแจกมาให้เราฟรีครั้งแรกนะครับ แสดงว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยแจกเป็นของหลักๆให้เราฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพูดสัตว์ขี่นะฮะ สัตว์คงสัตว์ขี่อัปเกรดใหม่นะครับ มังกรไฟฟ้าบวก ยี่สิบ ตัวนี้ออฟแม็กเลย โอ้โห จะเต็มนะฮะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ แปดสิบห้า แจกมาให้เราฟรีเช่นกันนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ ครั้งแรกนี่คือเกิดมาเลื่อนคลาสได้แบบเกือบสุดอะคลาสสิบสามนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ อันนี้คืออะไรอะปีกแฟชั่นป่ะ โอ้ยใช่จริงๆด้วย โอ้โห อันนี้ปีกแฟชั่นใหม่แน่ๆเลยครับทุกคนดู ยังรอฮะ กดสวมใส่ได้เลย อือหือ จับแมวครับ มีฉายาเริ่มต้นให้เราฟรีด้วย ฉายามือใหม่นะครับ เซิร์ฟนี้แจกของแปลกนะ ไม่แจกของแบบเยอะที่แบบของกระจายอัปเกรดตัว แต่ของหลักๆเนี่ยเขาแจกอยู่นะ ของจะแจกฟรี ครั้งแรกให้รีวิวง่ายดีนะ <laughs> ของแจกก็แบบไม่ได้ซับซ้อนนะฮะ แจกแบบหลักๆอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะครับผม ราชาไซทูนะครับเนี่ยโอ้โห ยันเหรอเนี่ย ยัน ห้าสิบเอ็ด ออฟ สอง นะฮะ โอ้โห บวก ยี่สิบ ให้เราด้วย ฮัลโหล อันนี้คือยันราชาสายทูนะครับ อันนี้คืออะไรอะ รอยเท้าดราก้อนบอลนะครับ นี่ไง พูดตัวอัปเกรดใหม่นะครับ นักฆ่าพลังเวท โอ้โห ออฟยังโหดกระโดดยิงมีลัคกี้โชคด้วยนะครับ เอส พี สามสิบสี่ ความเสียหาย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ แสนห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็จะมีชุดแฟชั่นอัปเกรดกับของน่าจะเลื่อนขั้นป่ะหรือว่าแรกนะครับ นี่ตัวสกีราชาเติมครับ โคตรโหดกระโดดยิงโหดได้สุดความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยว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 เมื่อกี้ไปกดวันอะไร <laughs> รีวิวยูฮัลโหล อันนี้เป็นกิจกรรมมิวน่าจะเป็นของแรกแน่ๆเลย ผมจำได้ไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ของพวกนี้ใช้แลกหรือว่าอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับ ของราชาเติมบอกเลยว่าโหดมาก แล้วก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เติมเงินหนึ่งอาทิตย์นะฮะ เติมเงินหนึ่งอาทิตย์ได้รับอะไรเอ่ย เป็นเพชรฟ้านะครับ เป็นเซตอุปกรณ์ขั้นสิบสี่ ออฟ ห้า สิบ บวกครับ โอ้โห จะเต็ม แล้วก็จะเป็นเหรียญแรกต่างๆกับเซตพูดมีนะ นี่เซตพูดไอร่านะครับผม ไฮร่านะฮะ เอ็งเจิลนะครับ โอ้โห เอ็งเจิลนะ <laughs> ก๊อปปิ้นนะครับผม ออฟ สองเปอร์เซ็นต์ เว้ย โอ้โห พูดเขาโหดมากเลยนะ ออฟเขียวนะ โดยเฉพาะออฟเขียวนะครับ แจกมาสิบ บวก นี่คือเซตเติมเขาบอกว่าสะสมหนึ่งอาทิตย์ ก็จะได้รับไอเทมประมาณนี้ ส่วนใหญ่เป็นของแรก เซตพูดอุปกรณ์ แล้วก็ของแฟชั่นอัปเกรดใหม่กับเพชรฟ้า นะครับในโปรโมชั่นเติม หนึ่ง อาทิตย์นะ เติมเงินประจำวันได้รับ Magic Crystal เพชรฟ้าของแฟชั่นนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญพวกเนี้ยเหรียญชุดมิวนะครับข้างล่างก็จะเป็นเทศกาลแลกของ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรแลก Magic Crystal เหรอ งงครับอันนี้แลกรอยเท้า อ่า อันนี้เข้าใจได้นะครับผมนี่เป็นรอยเท้าเหรียญแรกก็จะเป็นตัวนี้นะ รอยเท้าน่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะครับ มีสายฟรีแลกปีกนี่สายฟรีนะนี่เนี่ยตัวนี้ ไอตัวนี้กิจกรรมมิวนะครับ เอามาแลกปีกได้ เออ ปีกสายฟรีสองนะครับ ปีกสายฟรีสามนะฮะจำแนกให้เราแลกชัดเจนนะครับ สายฟรีแลกแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับ นี่ไอตัวนี้แลกนะครับ นี่แฟชั่นสัตว์ขี่ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อะไร อันนี้อะไร เอส เอส อาร์ นะครับ โอ้ นี่คือสัตว์ขี่ที่เขาให้เราแลกฟรีนะฮะ สายเติมแลกปีกนะครับ สายเติมเนี่ยโดยใช้เป็นเหรียญทองวิเศษนะในการแลกพวกของแฟชั่น แล้วก็แลกของจุกจิกนะครับ นี่มีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ล่าบอสแลกของนะครับ มีประมาณนี้เลย ล่าบอสเอามาแลกได้นะครับผม สายฟรีอัพยศครับ อืม อันนี้น่าจะเป็นฟังก์ชันยันนะ แต่เขาบอกว่าเป็นยศเว้ย โอ้โห ยันโคตรโหดอะค่าพลังแบบยังสุด สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามร้อย เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ตัวนี้โคตรโหดเลยนะครับ สายเติมอัพยศนะครับ ก็จะเป็นออฟห้าใช่ไหม ไม่ใช่ออฟห้าหรอ แต่ว่าบวก ยี่สิบ นะ สายเติมนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสายฟรีแลกอาวุธแฟชั่นนะครับ เป็นไง ทั้งอาวุธชุดปีกนะครับ ของแฟร์ของเติมเขาจำแนกให้เราแลกอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นแลกสัตว์นะฮะแบบฟรีนะครับรีออฟก็มีนะครับ รีออฟสัตว์ขี่แจก วี ไอ พี อ๋อ นี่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 คือของอัปเกรดในบางฟังก์ชันที่เขาแจกมาให้เราฟรีนะครับ เติมเงินครั้งเดียว โอ้โห ยังไม่หมดฮะ กิจกรรมเติมครับ เติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นแฟชั่นนะครับ สัตว์ขี่นะ โคตรเยอะเลยนะครับ แต้มเติมเงินเอามาแลกของไปอีกนะครับ โอ้โห ล้ำไปอีกนะฮะ <laughs> แต้มเติมเงินเอามาแลกของแฟชั่นใหม่ได้นะครับ สายฟรีราชานะครับ อ๋อ นี่ไง ได้รับเป็นยันเหมือนกันนะสำหรับสายฟรีราชานะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้ เซตพงเซตผู้ชุดแฟชั่นนะครับ เหรียญต่างๆ แล้วก็สัตว์ขี่ครับ อุ้ย อันนี้สัตว์ขี่อะไรอ่ะ เพกาซัสทองเหรอ โคตรเท่ ได้รับอาวุธด้วยครับ สิบสาม อาวุธทุสวรรค์นะ ออฟโคตรโหดกระโดดยิง สายฟรีส่งของนะครับ แล้วก็ข้างล่างหมดแล้วกิจกรรมนะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ MIL ULTRA นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แปลกนะครับ เท่าที่รีวิวมาเนี่ยเซิร์ฟเนี้ยของแจกไม่เหมือนใครแล้วก็ลูกเล่นค่อนข้างแตกต่างนะ รายละเอียดกิจกรรมหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมว่าเซิร์ฟเนี้ยน่าจะมีแจกหนักนะ มีแจกหนักบ้าง มีแบบสมดุลบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะฮะ กงล้อมีอธิบายไปแล้วนะครับ สังเคราะห์ในเซิร์ฟนี้มีแลกฉายานะ แล้วก็แลกเป็นเครื่องประดับนะ สามารถเอามาผสมไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็ส่วนไอเทมมออื มมีของขายทั่วไปครับ ไว้สำหรับอัปเกรดตัวละครนะฮะ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ MU ULTRA ใครที่ชื่นชอบเซิร์ฟแนวนี้นะฮะ ก็เปิดวันที่ สาม เดือนตุลาคมนี้ไปติดตามได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนะฮะ รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเลยนะครับ ส่วนท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวจาก channel ผมด้วยนะครับ ของฟาร์มเยอะนะฮะ เท่าที่เห็นนะครับนี่ทุกคนดูในแร่นะ อย่างแน่นเลยนะครับ ประมาณนะผมคลิปรีวิว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ